สวัสดีแฟนหงส์แดงทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับนัดที่ 2 ของพวกเรานะครับนัดนี้นะครับลิเวอร์พูลกลับไป เล่นที่บ้านนะครับ พบกับคริสตัลพาเลซในเวลาตี 2วันจันทร์10 นัดหลังสุดของเรานะครับ ต้องบอกได้เลยว่าข่มทางคริสตัลพาเลซมากเลยครับ ชนะรวดมา 10 นัดหลังสุด นัดนี้ ตัวอันตรายของคริสตัลพาเลซนะครับ ก็ มี แนวรุกอย่าง ซาฮาอายิว ซึ่งก็เก็บบอลได้ดีเลี้ยงกินตัวดี แต่ การขาดคอนเนอร์กาลาเกอร์กองกลางตัวคุมเกมของเขาเนี่ยไปเนี่ยก็ ผมรู้สึกว่าเสียหายพอสมควรครับ ต่อให้จะมีตัวอย่างเอเซ่ที่เข้ามาทดแทน แต่ก็เป็นกองกลางตัวที่ไม่ได้คุมเกมได้ดี แต่เป็นตัวเลี้ยงกินตัวได้ ผมคิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะรับมือได้ เหมือนบอลแพ้ทางกันด้วยครับ ด้วยสถิติที่ข่มกันอยู่ ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ส่วนทางของเราเนี่ยครับ ผมคิดว่านัดนี้ กองหน้าหน้าหล่อของเรานะครับ ดาร์วินนูนเยสน่าจะ ได้ลงเป็นตัวจริงนะครับ หลังจากนัดแรกที่ลงมาแล้วทำผลงานได้ดี คือลงมาแล้วเป็นตัวสำรองมี ส่วนร่วมกับเกมเยอะมากในทุกประตูที่เกิดขึ้น คิดว่าเขาน่าจะได้ลง เป็นตัวจริงแทน ซิมิโน่นะครับ ในนัดนี้น่าจะได้ลงเป็นสามประสาน ก่อน สรุปแล้ว ทายผลคิดว่านัดนี้ลิเวอร์พูลของเราน่าจะ ชนะได้ไม่ยากครับ ด้วยผลสกอร์ 2-0 ก็ต้องลุ้นกันครับว่าให้ลูกแรกมาให้ไวครับ ถ้าลูกแรกมาไวผมคิดว่าไหลมี 3 ลูกแน่นอนครับ ยังไงเดี๋ยวไปรอติดตามชมกันครับแล้วเดี๋ยวพูดคุยกันใหม่ครับผมขอบคุณมากครับผมไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ